สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมมิถุนตุลและก็กุมนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุลมในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้นะคะ โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปกันแล้วกันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชาวธาตุลมในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Seven of Wands Seven of Wands คือ การเป็นคนที่ต่อสู้พยายาม เป็นคนที่พยายาม เป็นคนที่มุมานะ โอ้ การพยายามของคุณ คุณเป็นคนที่เฉิดฉายมากๆ คุณสร้างตัวเองมาจาก มาจากเล็กๆอ่ะ จน จนตอนนี้คุณ คุณเฉิดฉาย คุณมีความมั่นอกมั่นใจ คุณเป็นคนที่ มีแต่คนอิจฉาค่ะ Empress คือกินดีอยู่ดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ มีความสุขอ่ะ นั่งอยู่บนกองเงินกองทอง มีความสบายใจ เหมือนคุณผ่านอะไรมาเยอะเนาะ ผ่านการพยายามจนทำให้ตัวเองอยู่ในจุดที่เฉิดฉายมากๆ มีแต่คนอิจฉาคุณ ถ้าเป็นผู้ชายก็คุณจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ คุณจะ อยู่กับคนที่เสริมคุณในเรื่องของการเงิน แล้วก็ ทำให้ชีวิตแบบมีความสุข แต่ด้วย ด้วยกับ อ่า ต้องอยู่กับ อ่า เหมือนเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ ว้าว ในเรื่องของความรักค่ะ สองถ้วย คนโสดจะได้เจอกับคนรักนะคะ เป็นคู่แท้คู่โซมีท สองถ้วยมาแล้ว ความรักที่คู่แท้ Emperor ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอกับความอึดอัดคับข้องใจในเรื่องของความรักเนาะ เบื่อหน่าย รู้สึกอึดอัด รู้สึก เอ่อ เหมือนอยู่ในอำนาจของใครบางคนก่อนหน้านี้ ตอนนี้คุณน่าจะเปลี่ยนตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุข สามไม้เท้าคือการ การมองหาสิ่งที่มันมั่นคงในชีวิต มีการได้ปรับปรับเปลี่ยนตัวเอง แปดไม้เท้าออกมาจากความวุ่นวาย The Death ชีวิตของคุณน่าจะเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าในใจลึกๆก็ยังรู้สึก ยังรู้สึกอยู่กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในเรื่องของความรักเนาะ มันมีบางสิ่ง เอ่อ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันติดค้างอยู่ในใจในเรื่องของความทุกข์ ความทุกข์ในเรื่องของความรัก อาจจะเจอรักที่ผิดหวังมาก่อน หรืออาจจะไม่ได้ผิดหวังแต่ว่าเจอกับความกดดันมากๆในเรื่องของความรัก แต่ตอนนี้มันน่าจะคลี่คลาย เพราะการพยายามของคุณ เอ่อ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเป็นคนที่ยอม แล้วก็ ทำให้ตัวเองแบบ คือยอมเขาทุกอย่างอะยอมที่จะไม่พูด ยอมที่จะทำตาม ยอมที่จะอยู่ใต้อานัตของเขา คุณอาจจะดิวกับคนชาวลัคนาราศีเมษก็ได้ ดูความสุขมันไม่ได้เติบโต แต่ว่ามีแต่เรื่องมีแต่ปัญหา จนรู้สึกว่าคุณอยากจะหลุดพ้นเนาะ บางคนบางท่านถ้ามีประเด็นปัญหาอะไรเยอะๆ มันมีโอกาสที่คุณจะจบจากเลิกลากันไป เพราะว่าในดวงมันขึ้นมา The Death มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น แล้วก็ ในเดือนนี้มีโอกาสที่คนโสด จะมี ความรักดีๆเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของคนโสด ความรักของคนโสดเป็นอย่างไร คนโสด อย่างที่ไพ่ขึ้นมานะคะ มีไพ่ Major Arcana ขึ้นมาก็คือมี Empress Emperor ไพ่จักรพรรดิทั้งคู่เลย จักรพรรดินี จักรพรรดิ จักรพรรดิกับจักรพรรดินีเนาะ แล้วก็มี Hermit แล้วก็มี The Death มันบ่งบอกถึง ความสัมพันธ์ของคุณ คุณเป็นคนที่มีรักแท้นะคะ แต่ว่า รักแท้อันเนี้ยมันก็มากับ คำว่าความอดทน ความพยายาม คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงอะ ถ้าจะต้อง คือยังไงอะ คุณอดทนได้เพื่อรักครั้งนี้ ถ้าจะมีความรักคุณก็อยากจะมีความรักที่มันยืดยาวที่มันยาวนาน คุณเป็นคนที่ ยอมได้กับทุกเรื่อง ทั้งในเรื่องของความกดดัน ยอมเขาทุกอย่าง ทำเพื่อเขาทุกอย่าง แต่ว่าบางครั้งคุณก็ไม่เห็นความเติบโตในเรื่องของความรักครั้งนี้เนาะ คนโสดน่าจะมีอะไรที่มันเคยเปลี่ยนแปลงมาก่อนหน้านี้แล้ว คุณอาจจะ เปลี่ยนงาน เปลี่ยน เปลี่ยนการพุ่งเป้า ในเรื่องของความรัก อืม คุณอาจจะไปโฟกัสกันเรื่องของงาน ความรักถึงคุณจะอึดอัด คุณก็เหมือนกับ มันก็เบื่อเนาะ แต่ว่ามันก็เหมือนคุณทนนะคะ คุณพยายามทำให้ความรักมันไปต่อแบบสวยงาม ไปต่ออย่างชิลๆอะไรประมาณนี้ แต่ว่าโอกาสที่มันจะเป็นแบบนั้นดู ดูมัน ดูมันไม่ใช่ เพราะว่า The Death มันมีการเปลี่ยนแปลง คุณน่าจะ ตัดปัญหาไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าใจลึกๆของคุณก็ยัง มีคนคนนี้ คนที่เคยเลิกลากันไป ยังอยู่ในหัวใจ ยังอยู่ใน จุดที่มันอยู่ใน ในลึกๆในตัวตนของคุณ ยังรู้สึกถึงคนคนนี้ได้ คุณจะได้เจอกับรักแท้นะคะ เป็นคู่จากอดีตชาติเลย เหมือนคุณเข้มแข็งขึ้น คุณมองเห็นถึงอนาคตในเรื่องของ เอ่อ ความสุขเนาะ ถึงคุณจะรู้สึกว่า คุณเจ็บปวด คุณโดนสารพัดในเรื่องของการโดน การโดนดูถูก การโดน ความทุกข์อ่ะ มันโดนแบบเรื้อรังมานานแล้ว จนรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่ไม่พูด เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมากๆ อืม มันหล่อหลอมทำให้คุณ มองในเรื่องของความรักแบบนิ่งๆ ไม่ได้หวือหวา เอ่อ Hermit คุณน่าจะตื่นรู้กันในเรื่องของความรักเนาะ เหมือนกับประมาณว่า ถ้าเป็นคู่แท้จริงๆ เดี๋ยวคุณก็เจอ คุณไม่ขวนขวายในเรื่องของความรัก เพราะคุณโดนมาหลายอย่างแล้ว ทั้งในเรื่องของการอกหักผิดหวัง หรือคำพูดคำจา หรือการโดนกดดัน ต่างๆนานา คือมันขึ้นทั้งห้าถ้วย แฮงแมน แล้วก็สามดาบ คือเจอมาหมดแล้ว เรื่องแย่ๆในเรื่องของความรัก ตอนนี้คุณเป็นคนที่นิ่งขึ้น ถ้ามีในเรื่องของความรักคือ คุณก็จะขอดูๆไปก่อน คบๆไปเรื่อยๆก่อน ศึกษาให้นานขึ้น เหมือนกับ ดูให้นานขึ้นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วความรักคุณ จะมีใครเข้ามาในความรัก เพราะไพ่มันโชว์ว่าเดือนนี้คุณจะได้เจอความรัก คู่แท้คู่โซเมตเป็นคู่จากอดีตชาติก็ได้นะคะ โอ้ชีวิตคุณตัวคุณเลย Empress ค่ะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่ น่าอิจฉา ในเดือนนี้ คุณจะหลุดจากความเบื่อหน่าย ความรักจะพุ่งตรงมาหาคุณ เดอะเดทขึ้นมาอีกแล้ว อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก หรือเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ค่ะ มีนกรกฎพิจิก คุณจะเป็นคนที่สวยงามในในดวงตาของเขา คนคนนี้อาจจะ มาตื้อคุณมา มาจีบ มาปลูกต้นรัก จนคุณรู้สึกว่า คือบางครั้งคุณก็เบื่อเนาะ เพราะว่าคุณเจอแต่คนที่อาจจะ ไม่ได้ทำให้คุณใจฟูมาก่อนหน้านี้ คุณเจอแต่ความผิดหวังเนาะ คุณก็ แรกๆก็อาจจะปิดกั้น ไม่ได้เปิดโอกาสให้คนคนนี้ แต่คนคนนี้ โอ้โห พุ่งตรงมาหาคุณ เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ เขาชนะในเรื่องของความรัก เขาเป็นสิบไม้เท้า รักแบบทุ่มเท เขาทำทุกอย่าง ทุ่มเททุกอย่างเพื่อคุณ เที่ยวไร้เที่ยวสื่อ เอ้ย ขอโทษค่ะ เที่ยวไร้เที่ยวขื่อเลยแหละ อืม เดี๋ยวขอดูต่อแล้วคนคนนี้เป็นอย่างไรอีก อืม ดูเป็น ดูเป็นคนนิ่งๆนะ แต่ว่าเขา เหมือนเขา เขาจะมี คือเขาก็สู้ไม่ถอย เป็น The Chariot ค่ะ สู้ไม่ถอยถึงคุณจะเงียบจะนิ่งไม่มีปฏิกิริยาใดๆอะไรเกิดขึ้นเลย เขาก็พร้อมจะสู้ พร้อมจะสู้กับความรักครั้งนี้ อืม เนี่ย สุดท้ายเขาจะชนะ เขาจะทำให้คุณมีความสุขได้ ไพ่ที่ขึ้นมาคือ คุณก็ยังไม่กล้าตัดสินใจเนาะ สองจิตสองใจ กลัวว่าความรักมันจะเป็นเหมือนเดิม คุณเหนื่อยกับความรักมาเยอะ เลยรู้สึกว่าความรักมันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นแค่เรื่องที่มาผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้จริงจังอะไร เจอแต่ความรักผิดหวัง มันทำให้คุณรู้สึกเศร้าอ่ะ ในใจลึกๆคุณเจ็บปวดเนาะ มันเศร้า มันรู้สึกผิดหวัง อืม ทั้งๆที่คนดีๆมันก็มีนะ แต่คุณไม่เลือก คุณเลือกจะไปจำเรื่องที่มันไม่ดีอ่ะ อืม The World ขึ้น ต่อจากนี้คุณจะได้รับความสุขนะคะ คนคนนี้จะสู้ไม่ถอย เขาจะมาจีบคุณโดยที่แบบ อ่า ทำให้คุณยอมได้ ให้คุณใจอ่อนได้ The World ขึ้นในเรื่องของความรัก คือคุณจะมีความรัก มีความสุข อืม สองถ้วย คนคนนี้เป็นคู่แท้คู่โซเมทของคุณ เป็นที่ เป็น อาจจะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาประทานมาให้คุณก็ได้ เพราะว่า Hermit คือคนจากอดีตชาติ อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้ ความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนมิถุนายน ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอกับปัญหาของความเบื่อหน่ายเนาะ เจอแต่ปัญหาเดิมๆ ความ ความเข้มงวด ความกดดัน การมีอีโก้อัตตากับคนที่คุณดิวด้วยก็ได้ คุณรู้สึกเบื่อหน่าย อยากจะจบจบปัญหา อยากจะพ้นออกจากปัญหานี้ไปเลย แต่ว่ามันเป็นแปดไม้เท้าอะค่ะ คุณทำไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันจะต้องทำร่วมกัน อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัว หรืออาจจะเป็นภาระที่มันยังทำอะไรร่วมกันอยู่ มันมีการเติบโตในเรื่องของความรักครั้งนี้ อืม หรืออาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ที่อาจจะต้องสอดคล้องกันอยู่ มันมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันอยู่ในเรื่องของความรักในเรื่องของการงานเนาะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่ความรักของคุณ มันจะเหมือนกับอีโก้อัตตาของคุณมันพอๆกัน จาก จาก Emperor เป็น Empress ความสุขเริ่ม เริ่มมีมากขึ้น ได้มีการปรับตัว มีการได้พูดคุยกันใหม่ มีการได้เริ่มต้น เอ่อ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น เหมือนความพยายามของคุณมันเป็นผล บางครั้งคุณก็รู้สึกเบื่อหน่าย แล้วก็มันมี มันมีความกดดันที่มัน มันเป็นปัญหามานานแล้วเนาะ บางครั้งคุณก็รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เขาทำให้คุณ แต่ว่าคุณคิดว่าคนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณหรือไม่ก็บางครั้งมันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์เนาะเขาก็อาจจะมีเรื่องที่ คุณไม่พอใจแต่ว่าหลายๆเรื่องมันก็ชดเชยกันได้อะไรประมาณนี้คนคนนี้จะ ดูจะจิตใจดีนะคะอาจจะเป็น อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้ เขาดูใจดีในบางครั้ง คุณรู้สึก สองไม้เท้าอะค่ะ มันเป็นอะไรที่มันตัดกันไม่ขาดเดี๋ยวจะมีการเข้ามาง้อขอคืนดีหรือมีการปรับความเข้าใจกันถ้ามีปัญหามีประเด็นอะไรกันหรือมีเรื่องที่มันวิตกกังวลคิดมากเครียด สิ่งต่างๆจะเริ่มคลี่คลายคุณจะกลับมาอยู่ในโหมดของความมั่นใจ เหมือนคุณพลิกสถานการณ์ คุณมองสถานการณ์ออกว่าคุณควรปรับตัวยังไง เหมือนคุณหลุดพ้นจากความ ความเครียด อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ให้คุณรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แค่คุณปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่หรือไม่ก็ คิดบวกมากขึ้นอืม เหมือนคุณเฉิดฉายมากขึ้นแล้วก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขมากขึ้นอะไรที่ไม่มีความสุขเหมือนคุณก้าวผ่าน ปิดมันไว้ หรือไม่ก็ อืมเลือกที่จะมองในสิ่งดีๆอะไรที่เป็นปัญหาเหมือนคุณข้ามผ่านอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะแต่มันเป็นปัญหาที่มันโดนแบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆจนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเนาะ แต่ เหมือนคุณคิดได้แล้วก็ ก้าวผ่านกับสิ่งนี้ไปได้ ชีวิตของคุณมันจะเริ่มดีขึ้นคุณจะเริ่มมั่นคงแล้วก็ มีความสดใสมากขึ้น อืมเหมือนคุณมองข้ามปัญหาเพราะปัญหามันอาจจะไม่ได้ใหญ่ อืม เดี๋ยวขอดูต่อแล้วยังไง ความสัมพันธ์คุณกับเขาจะยังไงต่อ ขอดูความคิดของเขาก่อนเนาะว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ อ๋อไพ่ขึ้น คล้ายๆกันเลย อืม มันจะมีการ ได้คำตอบ คุณการต่อสู้ของคุณ เป็นผล เขาเหมือนตื่นรู้กับบางเรื่องที่คุณได้ทำกับเขา เขารู้สึก มันจะมี บางอย่างที่เกิดขึ้นแบบ สายฟ้าแลบ กับความรู้สึกของเขา เหมือนเขารู้สึกว่าเขาทำให้คุณ ผิดหวังบางสิ่งบางอย่าง เหมือนตื่นรู้อะค่ะ เขาอาจจะไม่เคยรู้แต่ เขาเหมือนเขาไม่เคยรู้ว่าเขาทำให้คุณแบบ เอ่อเศร้าใจกับบางเรื่องเนาะจนจนตอนนี้เขารู้แล้ว เขาจะกลับมามองคุณในมุมมองใหม่แล้วก็ทำทำให้คุณ มีความสุข เหมือนกับเอาใจใส่คุณมากขึ้น มันคุ้มค่ากับการรอคอยของคุณกับการพยายามของคุณ ตอนนี้ความรักน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในเดือนนี้มีการได้สวีทกันมากขึ้นแน่นอน มีการวางแผนไปฮันนีมูนก็ได้ หรืออาจจะมีการวางแผนเปิดตัวหรือ ความรักมันจะมี มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันนะคะ ว่าในเดือนนี้เป็นอย่างไร จากก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ แล้วก็ ไม่เคยย่อท้อต่อสิ่งที่เข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาต่างๆนานาที่มันเข้ามา คุณน่าจะ มีการ มองมุมมองใหม่ในเรื่องของความรัก มีการได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตคู่ของคุณ ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะ พยายามกับความรักครั้งนี้จนทำให้ ความรักมันไปต่อแบบสวยงาม ถึงมันจะมีความผิดหวังเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าความรักมัน มันเป็นอะไรที่คบกันมานานแล้วเนาะ มันมีความนิ่ง มันมีความสุขมากขึ้น ได้หลับอย่างเต็มอิ่ม ไม่ต้องคิดมากกับบางเรื่องในเรื่องของครอบครัว เหมือนคุณตัดปัญหาที่มันมีอยู่ตอนนี้ ปัญหาของการนอนไม่หลับ ปัญหาของความโดดเดี่ยว ปัญหาของความซึมเศร้าบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของชีวิตคู่ ตอนนี้เหมือนคุณตัดปัญหา แล้วความรักมันกลับมาดีขึ้น อืม The World ค่ะ ในเร็วๆนี้คุณจะหลุดกับปัญหา จะเจอกับความสุข บางคนของท่านอาจจะดีลกับต่างชาติก็ได้นะคะ มันมีโอกาสที่ความคลุมเครือ การ การรู้สึกผิดหวังบางสิ่งบางอย่าง มันจะเริ่มคลี่คลาย คุณจะได้มีการพูดคุย เหมือน เหมือนความรักมันมีการ ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ ความรักมันจะเริ่มดีขึ้น มีการ มีการได้ เหมือนถึงเวลาค่ะ ถึงเวลาที่ความพยายามของคุณ การอดทนกับสิ่งต่างๆ กับปัญหาต่างๆอ่ะ มัน มันเหมือน เหมือนปัญหามันจบอ่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เพราะว่าชีวิต จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาคือมีทั้งความสุขความทุกข์ การได้ เอ่อ การได้เอาชนะกันในเรื่องของ ของแบบ ชีวิตคู่เนาะ มันก็ต้องมีการถกเถียง มีการเอาชนะ พอเอาชนะคุณก็รู้สึกแย่ พอรู้สึกแย่คุณก็จะได้ มีการตกผลึกในเรื่องของความรักว่า ชีวิตคู่ของเราจะไปยังไงต่อ หรือไม่ก็ มันจะรู้สึกว่าขาดกันไม่ได้อะ เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิตคู่ของคุณ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรกันเหมือนคุณกลับ กลับมาคลี่คลายปัญหานั้น มองข้ามกับปัญหาบ้างเป็นบางครั้ง ชีวิตคู่อะค่ะ มันก็มีบ้างเนาะ เดี๋ยวดูต่อว่ายังไง ไพ่จะบอกยังไงอีก ความรักของคนมีคู่จะเป็นอย่างไรอีกคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง จะหลุดพ้นจากปัญหา จะมีการได้ไปต่อ ความรักมันจะมีการเติบโตมากขึ้น จะหลุดจากปัญหา อะไรที่มันอยู่เบื้องหลังมันจะเปิดเผยตัวเอง แล้วก็เหมือนปัญหามันจะจบในเดือนนี้ จะมีอิสระกับปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วความรักมันจะไปต่อ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ในเดือนนี้ เพิ่มความสุข เติมความหวานอะไรต่างๆนานา The Death เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กับชีวิตของคุณ ความรักของคุณมันจะโฟกัสกันมากขึ้น แล้วก็เหมือนจะทุ่มเทความรักด้วยกันมากขึ้นเนาะ อืม จบปัญหาค่ะ ชีวิตคู่ของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณมั่งคะ โอ้ Suffrage อธิปไตย คุณคือราชินีแห่งชีวิตของคุณ คุณคือเจ้านายของชีวิตตัวเอง คุณมีโอกาสเลือก คุณเป็นคนที่เฉิดฉาย เป็นคนที่มีคุณค่า คุณค่าของคุณคือ ความอดทนของคุณ คุณคือคุณ คือคู่ของคุณก็จะเห็นคุณค่าของคุณมากๆ ต่อเมื่อเขา เขามีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เขาขาดคุณไป เขาจะรู้เลยว่า คุณคือคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา Listen เขาจะฟังคุณมากขึ้น ชีวิตคู่จะยืนหยัดได้ คุณจะกลับมายืนหยัดเป็นตัวของตัวเอง อืม ติดมาสองใบนะคะ คุณจะส่องแสง ชีวิตของคุณจะมีแสงสว่างในเรื่องของความรักมากขึ้น ความรักของคุณจะมี passion คุณจะเหมือนกับเห็น ถ้าใครมีปัญหาประเด็นอะไรอ่ะ เหมือนจะเจอแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ ปัญหามันจะเริ่มหมดไปจากการที่คุณได้คุยกัน ฟังกันมากขึ้น คุย คุยกันมากขึ้น ฟังเสียงหัวใจแล้วรู้สึกว่าคู่ของคุณมีคุณค่ากับคุณมากขึ้น คือรู้สึกได้ว่าคู่ของคุณมีคุณค่า ขาดใครไปสักคนหนึ่งมันก็รู้สึก รู้สึกว่าคุณค่ามันหายไป หรือไม่ก็ตัวตนของ ของคุณดูด้อยลง คุณรู้สึก รู้สึกมีคุณค่าก็คือต้องอยู่ด้วยกัน มันจะส่งเสริมกัน คุณจะมี passion ความรักของคุณจะดีขึ้นนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ อืม ความรักของคุณจะมี passion มันจะสดใสมากๆ แล้วก็เห็นคุณค่าของกันและกันมากขึ้น ฟังกันมากขึ้น แล้วก็ความรักจะกลับมามั่นคงอีกครั้งค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมและฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็สนับสนุนหมอหนิงได้ทุกๆช่องทางนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ